สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy มีสูตรขนมปังไส้เผือกอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ ตัวขนมปังสูตรนี้แป้งขนมปังเนี่ยจะฟูนุ่มอร่อยมากๆเลยนะครับ ส่วนไส้เผือกเนี่ยก็มีรสชาติหวานมันหอมเข้ากับขนมปังสูตรนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้ววันนี้เราจะขึ้นรูปแบบเกลียวนะครับทำให้มันมีไส้เผือกเนี่ยแทรกซึมไปจนทั่วขนมปังเลยนะครับกัดคำไหนเนี่ยก็จะเจอไส้เผือกอยู่ทั่วเลยนะครับ เป็นขนมปังที่ทำแล้วเก็บไว้ทานได้หลายวันนะครับ แล้วเก็บไว้ข้ามคืนเนี่ยแป้งขนมปังก็ยังนุ่มฟูอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ Daddy รับรองว่าถ้าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกเป็นแป้งขนมปัง สามร้อย กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม น้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เนยสดชนิดจืด สี่สิบ กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง นมข้นหวาน ยี่สิบห้า กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ยีสต์ หนึ่ง ช้อนชาครับ สุดท้ายเป็นไส้เผือกกวนประมาณ สามร้อย กรัมครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูสูตรของไส้เผือกกวนนะครับ อย่างแรกเป็นเผือกดิบหั่นเต๋า สองร้อยห้าสิบ กรัม กะทิ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา แล้วก็เนยสดชนิดจืดครึ่งช้อนโต๊ะครับ อย่างแรกเราก็นำเผือกไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับ ใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เพื่อนๆลองใช้ส้อมจิ้มดูถ้าทะลุแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำเผือกใส่โถปั่น จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ แล้วเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดครับ พอเราปั่นไส้เผือกจนละเอียดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำมากวนได้เลยครับ เราก็เทใส่กระทะยกขึ้นตั้งไฟกลางๆนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนไส้เนี่ยเริ่มเดือดครับ พอไส้เริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ ตัวเนยสดเนี่ยจะช่วยให้ไส้ของเราเนี่ยหอมแล้วก็เป็นเงางามสวยด้วยนะครับ พอเราใส่เนยสดลงไปแล้วเราก็เบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเผือกเนี่ยแห้ง แล้วก็ไม่ติดกระทะ ไม่ติดไม้พายแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เราจะเปลี่ยนใส่ภาชนะอื่นนะครับ เพื่อที่จะได้เย็นเร็วขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็นำพลาสติกแรปมาแรปปิดไว้ แล้วก็ไปพักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำแป้งขนมปังนะครับ เรานำไข่ไก่แล้วก็นมข้นหวานใส่ลงในโถปั่นครับ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย จากนั้นเราก็ใส่แป้งขนมปังครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ยีสต์ครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำให้ทุกอย่างเข้ากันครับ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยสปีดกลางไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็จะตีด้วยสปีดกลางไปเรื่อยๆประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ พอใกล้ครบ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะนำโถพักมาทาด้วยน้ำมันบางๆก่อนนะครับ เพื่อที่แป้งเนี่ยจะได้ไม่ติดกับโถพักนะครับ พอครบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะได้แป้งสำหรับทำขนมปังแล้วนะครับ สูตรนี้ตัวแป้งจะเหนียวนุ่มนะครับ นี่นะครับ เราจะสามารถดึงออกมาเป็นฟิล์มบางๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็นำแป้งออกจากโถปั่นมาใส่ไว้ในโถพักนะครับ เราจะพักแป้งไว้แบบนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หรือให้แป้งขึ้นเป็น สอง เท่าครับ เราก็นำพลาสติกแรปหรือว่าหาฝาปิดนะครับ อย่าให้แป้งโดนลมไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะแห้งนะครับ พอเราพักแป้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ แป้งก็จะขึ้นฟูเป็น สอง เท่าแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็นำออกมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยครับ โดยการนวดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนฟองอากาศหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาแบ่งเป็นก้อนครับ เราจะแบ่งทั้งหมด หก ก้อน ก้อนละ หนึ่งร้อย กรัมครับ จากนั้นเราก็จะนำมาคลึงเป็นลูกกลมๆนะครับ โดยการกดแผ่แป้งออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จีบแป้งเข้ามา แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ แล้วก็ใส่โถพักไว้นะครับ หาฝาปิดไว้ด้วยแป้งจะได้ไม่แห้งนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ นำแป้งชั่งก้อนละ หนึ่งร้อย กรัม จากนั้นเราก็นำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ แล้วก็ใส่โถพักไว้ครับ พอเราทำครบ หก ก้อนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาขึ้นรูปครับ เราก็นำแป้งออกมารีดให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ให้ความยาวเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เซนครับ ใช้ที่รีดแป้งเนี่ยรีดแป้งให้บางๆเท่าๆกันนะครับ พอเราได้ขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำไส้เผือกมาใส่ลงไปครับ ตัวไส้เผือกเนี่ยเราใช้ก้อนหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ กรัมนะครับ หรือประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆก็ลองกะเอาก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบมากเนี่ยเราก็ใส่มากได้นะครับ พอใส่เผือกไปแล้วเราก็รีดให้บางๆนะครับ ให้ทั่วแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆรีดไปแบบนี้นะครับ เวลาเราขึ้นรูปแล้วเนี่ยตัวไส้เผือกเนี่ยมันจะได้แทรกซึมไปทั่วทั้งก้อนขนมปังเลยนะครับ พอเรารีดเสร็จแล้วเราก็จะ ม้วนแป้งจากด้านบนลงมาด้านล่างครับ แล้วก็จีบแป้งปิดอย่าให้มันหลุดนะครับ จากนั้นเราก็คลึงเป็นเส้นยาวๆครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาตัดผ่าครึ่งครับ โดยที่ตรงหัวเนี่ยเราจะไม่ตัดนะครับ ให้หัวเนี่ยติดไว้อยู่นะครับ เหลือส่วนหัวไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำมา บิดให้เป็นเกลียวครับ ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ แล้วเราก็จีบแป้งปิดท้ายไว้ด้วยนะครับ จากนั้นเรานำแป้งแห้งมาทาที่มือนะครับ แล้วก็โรยที่ตัวขนมปังเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็กลับด้านครับ จากนั้นเราก็ม้วนจากด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้ครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยหนึ่งก้อนแล้วนะครับ เราก็นำมาวางเรียงบนโลบได้เลยครับ วันนี้ daddy ใช้โลบขนาด หก นิ้วนะครับ ในหนึ่งโลบเราก็จะได้ประมาณ สาม ก้อนครับ ก่อนที่เราจะนำมาวางบนโลบนะครับ ตัวโลบเราจะต้องทาด้วยเนยขาวก่อนนะครับ จากนั้นเราก็รองด้วยกระดาษไข แล้วก็ทาด้วยเนยขาวอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อกันแป้งเนี่ยมันติดนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมด หก ก้อนเลยนะครับ พอเราขึ้นรูปหมดทุกก้อนแล้วนะครับ เราก็จะนำฝามาปิดหรือว่าแรปด้วยพลาสติกแรปนะครับ แล้วก็พักแป้งทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ พอเราพักแป้งครบ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จะนำออกมาทาด้วยนมสดครับ เพื่อที่จะทำให้หน้าขนมปังเนี่ยมันมีสีสวยขึ้นนะครับ พอเราทาด้วยนมสดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ เราจะอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ สิบ นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาครบ สิบ นาทีแล้วเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ พอเราอบครบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกมาทาด้วยเนยสดชนิดจืดอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้หน้าขนมเนี่ยมันเงาสวยแล้วก็มีความหอมด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็นำออกจากโลฟนะครับ แล้วก็มาผึ่งลมให้เย็นครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตรงก้นของขนมปังเนี่ยมันจะแฉะนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราทาเนยขาวแล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะครับ เวลาเราดึงออกจากโลฟเนี่ยเราก็จะดึงออกแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ มันจะไม่ติดโลฟครับ เราก็นำมาผึ่งไว้ให้เย็นนะครับ จากนั้นเราก็นำมาทานได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูขนมปังไส้เผือก สูตรนี้เนื้อขนมปังเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับ ไส้เผือกเนี่ยก็หวานมันหอม แล้วก็แทรกซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังเนี่ยทุกส่วนเลยนะครับ เป็นขนมปังที่อร่อย แล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับ เก็บไว้ข้ามคืน แป้งขนมปังเนี่ยก็ยังนุ่มละมุนอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ